ผู้เล่นบุรีรัมย์ดูฟิตกว่าท่าเรือ
ชัดเจนอยู่แล้วว่าบุรีรัมย์ฟิตกว่าการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์แทคติก
อืม
นักเตะทำให้โค้ชมั่นใจว่าไม่ต้องเปลี่ยนออกก็ได้
อ่า
มึงยังวิ่งได้เก้าสิบ
เล่นได้แน่
ส่วนท่าเรือยังต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้วยังหมด
อืม นะ
อันนี้ไม่พูดถึงแท็กติกกลยุทธ์นะพูดถึงความฟิตชัดเจน
อ่าเอาแค่ความฟิตอ่า แล้วมาซาทาดะอิชิอิก็ก็บอกชัดเจน บอกว่าที่ไม่เปลี่ยนเพราะมั่นใจอยู่แล้ว
อืม
เพราะผู้เล่นลูกทีมของเขาเนี่ยเล่นได้
อืม
จะ
ก็มันไม่มีกลางสัปดาห์พอดีนี่ใช่ไหมไม่
เออเขา
ใช่
งั้นเขาก็ต้องหมุนอ่ะ
บอกว่าเขาบอกว่าจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเปลี่ยนแท็กติกหรือว่าแก้เกม
ครับ
เพราะนั้นไอ้เปลี่ยนประเภทว่าผู้เล่นหมดเนี่ยไม่เกิดขึ้น
ครับ
ความฟิตของผู้เล่น
อืม
เท่าที่เราดูนะด้วยสายตาเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้เล่นบุรีรัมย์ดูฟิตกว่าท่าเรือ
อืม
ทงมองไง
อันนี้อันนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า
อาจจะเพราะอาจจะเพราะที่เราเห็นหน้าจอนะ
ที่เห็นหน้าจอแน่นอนความฟิตเอ่อสิ่งที่แดงในสนามออกมาเนี่ยมันมันมันชัดเจนอยู่แล้วว่าบุรีรัมย์ฟิตกว่าเอ่อการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์แทคติก
อืม
นักเตะทำให้โค้ชมั่นใจว่าไม่ต้องเปลี่ยนออกก็ได้
อ่า
มึงยังวิ่งได้เก้าสิบ
เล่นได้แน่
ส่วนท่าเรือยังต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้วยังหมด
อืม นะ
อันนี้ไม่พูดถึงแท็กติกกลยุทธ์นะพูดถึงความฟิตชัดเจน
อ่าเอาแค่ความฟิตอ่า โอเคโอเคพี่เจว่าไงเห็นด้วยไหมเรื่องความฟิต
อืม อ่าอันนั้นชัดเจนไม่ไม่ไม่มีอะไรต้องเถียงนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ก็ทำให้เห็นนะว่าเขาเขาก็ยื้อชุดนี้ใช้นี่เป็นเกมที่สองในฤดูกาลนะ
อืม อืม
ครับ
อีกเกมนึงที่ไม่เปลี่ยนคือเจอ บี จี ปทุม
อืม
อ่า
อ่าแล้วก็คือเกมเนี้ยที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นนัดที่สองส่วน จุดเปลี่ยนจริงๆผมว่ามันอยู่ที่จังหวะจริงๆแหละ
อืม
ซึ่งไอ้ลูกที่เอเลียสดอเลาะมงก็ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของท่าเรือ
ครับ
และลูกที่เอเลียสสกัดเข้าตัวเองมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยกลับมารักษาความนิ่งของตัวเองแล้วก็มาได้ลูกสามซึ่งไอ้ช่วงหลังจากที่นำสองหนึ่งจากการที่เอเลียสสกัดเข้าตัวเองอ่ะเราเห็นความนิ่งของบุรีรัมย์นะ
อืม อืม อืมอืม
อืม
เขาเขาก็เล่นตามจังหวะของเขาแต่แต่ว่าเขารอพื้นที่เปิดแล้วเขาก็ได้จริง
อืม อ่า
ซึ่งซึ่งอันนี้ท่าเรือผมว่าเรื่องของของผู้เล่นคลาสมันไม่หนีกันหรอกแต่หัวจิตหัวใจเนี่ยมันมันมันต่างกันตรงนี้
อืม
สำคัญมาก
ใช่
มันต่างตรงนี้ใช่สำคัญในเกมใหญ่
นะสำคัญมากนะ แล้วมาซาทาดะอิชิอิก็ก็บอกชัดเจนบอกว่าที่ไม่เปลี่ยนเพราะมั่นใจอยู่แล้วเพราะผู้เล่นลูกทีมของเขาเนี่ยเล่นได้
อืม อืม
จะ
ก็มันไม่มีกลางสัปดาห์พอดีนี่ใช่ไหมไม่
เออเขา
ใช่
งั้นเขาก็ต้องหมุนอ่ะ
บอกว่าเขาบอกว่าจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเปลี่ยนแท็กติกหรือว่าแก้เกมเพราะนั้น
ครับ
ครับ
ไอ้เปลี่ยนประเภทว่าผู้เล่นหมดเนี่ยไม่เกิดขึ้น ก็ชัดเจนนะ
ครับ
ตามนั้นตามนั้นอ่าก็ตอนนี้เนี่ยอย่างทางด้านของกัสตาเยดาก็หายไปนะเพราะว่าดูมูย่าก็ถือว่าฟอร์มแรงขึ้นมาพี่ธงมองการสลับสับเปลี่ยนตรงนี้ของบุรีรัมย์ยังไง
เอ่อคัสดูบุย่าเนี่ยเขากลับมาดี
อืม
ดูบุย่าเนี่ยเขาทำสกอร์ให้บุรีรัมย์ได้
อ่ามีส่วนร่วมกับแนวรุก
นั้นดูดูบุย่าเนี่ยเป็นตัวเลือกตัวตัวแรกในในในตำแหน่งเบอร์เก้า
อืม
เอ่อโบริงกีเนี่ยเป็นตัวเลือกตัวที่สองเพียงแต่ว่าถ้าจะลงไปคู่เลยเนี่ยมันมันจะทำให้ เชฟเอ่อโควต้าต่างชาติเนี่ยปีกมันไม่พอ
อ่า
เอ่อการเอา เอ่อโบริงกีไปเล่นปีกเนี่ยเพราะว่าเวลาเข้าในจุดเขตโทษเนี่ยเวลาการ crossing เข้าไปเนี่ย เอ่อโบริงกีเนี่ย จะมีประโยชน์มากกว่า แฟรงค์คาไซเยดา
อืมด้วยรูปร่างนะ
ในเรื่องของการ โหม่งใช่
ครับ
อืมด้วยรูปร่างนะ
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นลูกนิ่งลูกฟรีคิกหรือลูก set play อะไรก็ตาม
อืมอืมอืม
บุรีรัมย์บุรีรัมย์สามารถเขาคิดว่าเขาสามารถทำประตูได้ตลอดเวลาทั้งเกม
อืมอืม
เวลาจะเกิดการผิดพลาดต่อเกมไม่ได้
จ้ะ
สุภชัยใจเด็ดบุริกิเออโอ้โหเซนเตอร์ เต็มไปหมดเลย
อืมก็เปลี่ยนวิธีการเล่นเหมือนที่คน
ซื้อพื้นที่บนอากาศ
อ่าซื้อตรงนั้นไป
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดให้เลือกทางมาทางซ้ายหรือเล่นหน้าเป้าโบลิงกิถ้าพี่ธงมองว่ามีประโยชน์กับทีมมากกว่า
ก็สำหรับพี่ดูหน้าเป้า
หน้าเป้านะแต่ว่าที่บุรีรัมย์เขาเลือกซื้อเพราะว่าเขามองว่าเดี๋ยวค่อยค่อยขุบเข้ามาอะไรเงี้ยนะ
หน้าเป้า เขาเล่นเพื่อเอาชัยชนะไง
อ่าโอเค
เขาเล่นเพื่อเอาชัยชนะเจอย่างที่บอกตอนนี้อย่างที่เจเคยพูดว่าตอนนี้เขาต้องเอาชัยชนะก่อน
ครับ ใช่คือ
อืม
การ
คือฟุตบอลมันมันไม่สวยแต่มันได้ผลแล้วก็
สวยงามไว้ที่หลัง
ใช่ใช่
พอตอนเนี้ยแต้มมันห่างแล้ว
มันเริ่มห่างแล้ว
มันเกินห่างเกินเจ็ดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมว่ามันจะเริ่มกลับมาแล้วมันจะเหมือนเกมที่พี่ธงคุยกับเราเมื่อ
เดี๋ยวนะ
สองสองสัปดาห์ก่อนมั้ง
อ่า
ซัปโปโรกับบุรีรัมย์อ่ะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวบอลอย่างนั้นอ่ะ ทำได้แต่ปัญหาคือตอนเนี้ยมันต้องเอาเอา
อืมบอลสวยงามนะ
make sure ก่อนว่าเฮ้ยแต้มมันต้องห่างก่อนอืม
อ่า เน้นผลก่อนนะเน้นผลก่อนนะ
อืม
ใช่ใช่
เอออีกจุดหนึ่งที่ชอบนะเกมนี้ของเจดำคือลูกยิงของโกอุ้ม โอ้โหพี่ธง ลูกยิงลูกนี้ถ้า basic ทักษะไม่ดีเนี่ยยังไงก็อัฒจันทร์ชั้นสองนะลูกนี้นะ
พี่ก็ชอบพี่ระดลพี่ก็ชอบ
อ่ะใช่
อืมแต่พีระดลนี่
โอ้นั่นก็สวยครับ
พีระดลนี่เน้นเน้นเน้นโอ้โหแบบบอลแบบรุนแรงแล้วแบบ
อืม
ใช่ใช่
แม่นยำอ่ะ
แบบกระตุกปึ๊ดโอ้โหนี่มันมันมันต้องมันต้องมันต้องใช่นี่
ปึ๊กเออแบบเก่งมาตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่บั้นเอวอ่ะ ต้องเก่งมาเลยอ่ะ
ไอ้รู้ได้ไงอ่ะ
เอากองหน้าเก่า
ใช่ยิงเนี่ยลูกนี้ไม่ได้ใช้ขายิงนะใช้เอวยิงสะโพกยิงปึ๊ด
อืม อืม อืม
ไหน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 เจ๊ลองใช้สะโพกยิงตามที่พี่ธงบอกดิ
ไม่ใช่
แต่มีควงด้วยนะ
นี่คือ
กูคิดไม่ออกเลยว่าถ้ามึงยิงท่านี้บอลมันจะไปทางไหนวะ
มึงมึงส่งมากูก็ต้องเล่นด้วยเพราะเดี๋ยวกูส่งไปมึงไม่เล่นให้กู
เออ
เออเออ
โอเค
อ่ะนั่นก็คือลูกยิงอันนี้ชื่นชมเป็นการเป็นการส่วนตัวเพราะว่าลูกแบบนี้เราเห็นนักเตะระดับโลกยิงมาบ่อยนะไอ้ประเภท
ครับ
half volley แบบเอี้ยวๆแบบบอลมาอีกฝั่งนึงของเท้าถนัดอ่ะ
ต้องยิงเฉือนด้วยนะเออยิงเต็มใบไม่ได้นะยิงเฉือนเราให้ติดไซก้อย
มันไม่ได้ง่ายอ่ะพี่เจ เออโอ้โหสุดจริงต้องยอมต้องยอมนะ